เนเทวดาองค์อินทราพรหมศรีราชเจ้าทั้งหลาย ขอให้เลขภาระนาทีที่ผู้ข้าได้เขียนในวันนี้ขอให้จงออกมาดังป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 ังแตกตึ้ม
แตกตึ้มสาธุ
แตกตื้มแตกตื้มพี่น้อง เอาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม สวัสดีพี่น้อง ช่อง YouTube ครับผมเนาะ มหาเฮงม่วนชื่น เอาวันนี้แอดมินเดินทางมา โค้งสุดท้าย ปู่ฤาษีครับผมเนาะอยู่ที่วังจอกหลอกได้อพี่น้องเด้อเอาอย่าลืม ปู่ให้ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ ก็9495นะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าอยากได้3ตัวก็คือ2หลักร้อยได้อพี่น้องเด้อ294 295เนาะแต่ว่าล่างก็คือ58เม็ดเดียวไม่ต้องกลับด้วย เอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะงวดประจำวันที่16ครับผม เอาแต่ว่ามื้อนี้แอดมินจะมาโค้งสุดท้าย มารอลุ้นนำกันว่า ปู่จะฟันตัวไหนอีกเพิ่มไหมหรือว่าจะหยุดอยู่ที่ ชุดนี้เม็ดเดียวรอติดตาม รับชมรับฟังนำกันครับ
เพื่อ เห็นไหม
อ๋อครับผม เอาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟัง บรรยากาศอยู่ที่วังจอกหลอกด้วยกัน
ว่าฝนอาจจะตกนะคะอาจจะไม่ได้ยินให้เมืองเอาไปนั่อันนี้เป็นคลิปต่องวดหลายท่านหลายคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่าการเมืองยังหน่อยมากเลยนะสำหรับปู่ฤาษี
เอา
FC อาจจะไม่เห็นคลิปนี้
ครับผม
เพราะว่าหลังสลากกินแบ่งออกไป นี่ แม่ตานี่
แม่ตานี่ต่างหาก
มาเอิ่นเพิ่น
อันนี้แม่ตานี่
นี่แหละ แม่ตานีมาเอิ่นอยู่บ้านอันนี้อยู่บ้าน
แม่ตานี่เพิ่นไปขอน้ำแม่ตานี่เพิ่นอ
เพิ่นมาเอิ่นว่าอยากให้โชค
อกลูกออก
มันออกลูก
เนาะ3 ต้น
ใครที่บางคนอาจจะมาขอโชคแม่ตานีเนาะ
ครับผม
นี่ทางช่องเอามาฝาก นะ เมื่อเนี่ยนี่เมื่อแต่ครั้งแรกเพิ่นจะบอกว่าแม่ตานีแหละพี่น้อง
แต่ 3 ตัวกับแม่ตานี่นะพี่น้อง
สามตัว แมน
แต่ว่ามือนั่นก็คือไปเห็นนั่นสั้น
เพิ่นเห็นอันนี้ปู่ฤาษี
ครับผม เพิ่น เน้นให้มา
ค่ะ
เนาะ ก็คือ916
916บ่มาหาเอง
ครับผมแต่ว่า
นะ
อย่าพลาดเด็ดขาด เนาะ
อ๋อ1กับ7เหรอไปเอ็ดมาหลายเทื่อแล้ว
1กับ 7 1กับ7อย่าพลาดเด็ดขาดแอดมินก็ได้เขียนไว้
ค่ะ
กัน ได้พี่น้องเด้อ976ด้วย
แม่น
เนาะแต่ว่าก็ตัวเน้นกับตัวยังก็คือนั่นแหละ16เนาะที่ปูสอบส่วนตัว อันนี้
ผู้ใดที่ติดตามแม่ตานีเด้อพี่น้องเด้อ
คือแม่ตานี
ชุดนี้แม่ตานีต่องวด
ต่องวด
เพราะว่ามีคนเห็นไป แต่ว่าแอดมินที่เรายังไม่ได้เห็น
พอมันมืดมันอันช่วงเวลาถ่ายทำ
มันมืดแล้ว ค่ะ ใครที่ยังไม่เห็นนะคะแคปภาพด้วยพี่น้องเด้อแนวทางแม่ตานี อันนี้จะต้องวัดเลยของปู่ฤาษี
ลงไปดูตอนเช้าน่ะ เป็นรูปคนท้อง
รูปคนท้องเนาะปู่
รูปคนท้อง
พ่อเพิ่นขึ้นไปเอิ้นปู่ฤาษีพี่น้อง เพิ่นออกลูกเพิ่นจะออกปีออกยังไง
ครับผม สามต้นเลย
สามต้นหันหน้าไปทางหันไปทางทิศตะวันออกเนาะปู่เนาะ
พร้อมกัน
นี่พี่น้อง นะ ใครที่ยังไม่เห็นแคปภาพพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าออกไปสิว่าโอ้ยคือบ่เห็นน่ะนะ
เอาละมาชุดต่องวด
ต่องวดบาดนี้ที่วังจอกหลอก
ของวังจอกหลอก
ของวังจอกหลอกนะคะ คนละอันเด้อพี่น้องนะ
คืองาธรณีเพิ่นมาให้ งวดมาหันก็มาให้ 881
โอ้ย
81 87 นั่นแหละพี่น้อง
บ่ได้เจ็ดเจ็ดเนาะมาเนาะ เสียดายมาก เอฟซีว่า
เออ นี่
งาธรณีเพิ่นมาให้ 294
แนวทางเขาดูด้วย
เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า จ้า
294 เนาะ
โอ้
นี่แหละที่ลงไปลูบแป้ง
แล้วก็ปู่ฤาษีเพิ่นมาให้ก็คือ 259
259
ก็อยู่ใกล้เคียง ลดกันแต้มหนึ่งพี่น้อง 54
54
49 59
49 59
49 59
ค่ะ
เนาะ หลักร้อยเอาสองมาใส่
หลักร้อยเพิ่นว่าเอาสองมาใส่พี่น้อง
แอดมินก็สิท้าความให้รับชมรับฟังเด้อ แนวทางฟังจอกดอกพี่น้อง
ผู้ใดบ่ได้เห็น
ใครที่ยังไม่เห็น
เพราะว่าฝนตกมื้อนี้พี่น้อง
เอาไปพิจารณาเบิ่ง เนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากเม็ดเดียว
เม็ดเดียวตัวอะไรไหม
58 ครับ
โอ้ อันนี้เพิ่นย้ำคักคักพี่น้อง
ล่างเท่านั้นไม่ต้องกลับ
ตอนเพิ่นส่งเพิ่นละเพิ่นย้ำ ล่างบ่ต้องกลับ
คือไม่ต้องกลับเด็ดขาด
ไม่ต้องกลับ
เด็ดขาดพร้อมพี่น้องเนาะ ก็คือ 58
เออ 58 บ่ต้องกลับ จะมาไหม
มักนำบ่พี่น้อง เอาพิจารณาคือช่วงเพิ่นส่งเพิ่นให้มาจังซี่แหละ
แม่นๆ
แต่ว่าสามตัวก็อย่าลืมตัดด้วยเนาะ 249
เออ 29 24
25
25 มา โอ้ นี่
259 249
ที่เพิ่นกันไว้
ชุดสามตัว
เออ นี่
แล้วก็ล่าง 58
โอ้ มีส่ำนี้
มีส่ำนี้ครับ
มีส่ำนี้เด้อพี่น้อง
วงกลมเลย 92 ไว้
92 บ่ปู่
โอ้ วงกลม 92
92 พี่น้อง 92 พี่น้อง
วงกลม 92
92
เอา 92 ก็มีอยู่ในนั้น
92 บ่มา
มี
แล้วแอดมินเทียบวงกลม 92 กับพี่น้อง
เพราะว่าชุดสามตัวไง
โอ้
259
นี่เนาะ อันนี้เพิ่นทำพิธีขอจะตองวัดพุ่นนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวสิบ่เห็นในแอดที่ย้ำให้
ไม่ใช่ว่าเลขจะออกแล้วมาบอกกันบ่แม่
อันนี้
อันนี้ให้มาตั้งแต่ตอนแหละ
เอา เห็นบ่พี่น้องชัดบ่
เอา
แต่ว่าก็ตัดอยู่ในสามตัวนั่นแหละ
ตัดอยู่ในสามตัว
แต่ว่าอยากขาดพี่น้องเห็นบ่818มันเป็น78เต็มๆเลย เป็นสี่ก็เสียดายหลาย
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ให้พิจารณาดู
ก็แสดงว่าเนาะปู่จะเน้น 9229
นี่
อาจจะก็อยู่ในหันในชุดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ในชุดสามตัว
นั่นแหละ
เพราะว่าเขียน 9 เขียน 4
ครับ
เขียน 2 ฟังทางนี้
ครับ
ความหมายนี่
เขียน 9 เขียน 4 เขียน 2
4
2
ถ้ามนุษย์ทั่วไป คือด็อกเตอร์ก็ได้ศาสตราจารย์แล้วแต่ต้องเขียน 2 ต่อทางนี้แม่นบอก
ต้องเขียนสองต่อท้าย
โรงเรียนก็เขียน 2 ต่อ
แม่นนี่ปูเขียน 9
สมมุติว่า
ปูเขียน 9
แม่นบ่เดี๋ยวเขาจะมาเข้าใจ
อืม
อ้าวกระดาษมา
ฮะ
ปูจะเขียนบ่เขียนแล้วขั้นเขียวแล้วทั้งพี่น้องให้ไป
ซับไปซับมา
เอาเขียน
อืม
เอาพอดีจะเอาไปให้ปูด้วยเจ้าไก่แล้วเอาดูเอาดีๆพิจารณาดูนะครับ เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไม่เอาปูเขียนแล้วเขียนจะได้กับมึงเอาเอาบอกใหม่ไม่ออก
เพราะว่า
ไปเลยปู
ต้องการทำทางให้ดีเลย
อืม
ปู่จะมาแล้วจะเขียนว่า 9
อืม
4
โอ้
ปกติศาสตราจารย์ด็อกเตอร์โรงเรียนแล้วแต่พอแล้วแต่บ่เกี่ยวสาธุเด้อจะต้องเขียน 2 ทางนี้เนาะ
ครับผม
2ปู่บ่ได้เขียน 2 ทางนี้นี่พี่น้องนี่เข้าใจไปนี่เขียน 9 4 2
แม่น 9 4 2
แต่ว่ามาเขียนทาง
แต่ว่าข้างหน้านี่แหละ
เออ
อืม
แต่ระวัง
บ่เขียนทางหลัง
แต่ระวัง
แต่ระวัง
โอ้สิเป็นอัน 29 นั่น
เลยบอกว่า 29 หรือ 92 เพราะว่าจะไม่ได้ไว้ฝั่งทางนี้
อืม
เพราะมาทางนี้
แต่ว่าตอนที่อยู่ห่างเอามา
แอดมินต้องเข้าใจ
อืม
แอดมินจะถูกหลาย
อืม
จะได้หลายพร้อม
อืม
FC บ่ปู FC บ่ปู
เออ FC ทั้งแอดมินนั่นแหละ
เอา
เอา
แอดมินที่บ่ได้ถือที่ถือหลายก็บาท
มีแค่นี้
นี่สำได้ละปู
นี่ขีดเส้นใต้ไว้เนี่ย
ขีดเส้นใต้ไว้พร้อม
ของแท้ เข้ากลางมาถึงกลางพรรษาแล้วเพราะว่าบุญ ผลาบุญในประเพณีไปแล้ว
ครับผม
ข้าวประดับดินไปแล้ว ข้าวประดับดินไปแล้วเลยต้องเขียน
อ๋อ
เขียนได้แต่
มาแล้วบานพี่น้อง
เขียนทั้งนั้น
มึงเอาพี่น้องบานพิจารณา
เพราะว่า บุญข้าวประดับดินประเพณีอีสาน
ค่ะ
เขาเรียกว่าฮีต12คอง14
ครับผม
เต็มเลยบ่ปู
เต็มบ่เต็มมันจะออกทั้ง3ตัวก็ได้ ที่ว่าอะไรนะ55มันเป็นแต่ตัวหลอกตัวกันก็เหมือนกับศูนย์ที่ว่าตัวกันไว้น่ะนะ
แต่ว่าเลขสองอันปกติมันสิเพิ่นสิต่อคิวมาทั้งทีบาดนี้เพิ่นบ่
เพิ่นมาเขียนใส่ทางหน้า
เขียนทางหน้า
เห็นหรือยังเห็นพฤติกรรมการเขียนหรือยัง
จ้า
นี่อ้าว สาธุเนเทวดาองค์อินอินทราพรหมศรีราชเจ้าทั้งหลายขอให้เลขพาและนาทีที่ผู้ข้าได้เขียนในวันนี้ขอให้จงออกมาดังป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 ังแตกเติม
แตกเติมสาธุ
แตกตื้มแตกตื้มพี่น้อง
แต่ขึ้นโลด
เอาซ้ำนี่แสดงว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ดังปังแตกตื้ม
เติมเนาะปู
โอ้พี่น้องเอ้ย
ให้มากบ่มากบ่
มากเลย
เห็นชัดบ่พี่น้องเห็นชัดบ่บาดนี่
พอดีนี่
ว่า
FC มากพอดี
สีแดงสีแดงอาจสิบ่ชัดปานใดเห็นบ่พี่น้อง
นี่เด้เขียน
เขียนไว้เดี๋ยวสิลืมเดี๋ยวสิพลาด2
294
9 4
ดังปังแตกตึ้มพี่น้อง
แต่
อ้าวโชคโชคมันๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะมีแค่นี้
มีแค่นี้
โปรด พิจารณาด่วน
ด่วนด่วนด่วน
FC ก็สิถือหลาย
สิไล่มาปู
ผู้ที่โทรมาถาม
เฮ้
ก็ดูช็อตนี้แหละ
โอ้ยอยากล่อช็อตนี่คือกัน ตัวไหนแท้ติ
ตัวได้แท้คงสุดท้ายไปปู มหาเฮงไปถ่ายหรือยัง
โอ้
กำลังจ้องอยู่ว่างั้น
เอาล่อใครล่อเลยอย่าให้สมล่อเด้อพี่น้องเด้อคันเลขตัวนี้ออกมานี่ เจ้าอย่าผิดหวังเด็ดขาด เนาะใครที่ติดตามทางช่องได้อพี่น้องเด้อ ปู่ฤาษีฟัดมาแล้วเน้นมาแล้ว
มาแล้ว
เพราะว่าให้มาแตะตองวดพุ่นละแต่ว่า มันยังบ่ทันได้ แจ้งว่า
แจ้งว่า
แต่มื้อนี้เป็นหยังที่เขียนให้จังสั้น เนาะเขียนบ่คือเขียนบ่คือหมู่น่ะนะพี่น้อง
มันต้องมีที่ไปที่มา
เพราะว่าปู่
มันเขียนให้แต่ต้องหมดคุณ
เขียนให้แต่ว่าไอ้เม่นว่าเอ้าเขียนสองเอาที่มาไว้ข้างหน้าบ่ได้แท้นี่ที่ไปที่มาพี่น้อง
ที่ไปที่มา
แอดมินก็ถือหลายๆโลด FC ก็ถือหลาย
โอ
ถูกทั่วหน้า
้
ๆทุกทั่วหน้าจะได้มาหาปู
เอาบุญเอาบุญด้วยกั่น
วังจอกรอ
ผู้เป็นหนี้ก็จะพ้นหนี้
ครับผม
เอาจักตัวแล้ว
ผู้ที่จะไปกู้
ตัวเดียว
ก็จะไม่ต้องไปกู้รอเงินเลขอย่างเดียว
โอ้ โอ้
สาธุเด้อปู่เอ้ย
ไม่ต้องรอ
โอ้ยคือเว้าเขาหัวหัวแท้เนาะ
บ่ต้องกู้
ม่วนแท้เนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ที่กำลังจะไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนอะไรแล้วแต่
ครับ
กู้ไปแต่งลูกสะใภ้ กู้ไปซื้อไร่ซื้อนาซื้อรถไถก็
อืม
บ่ต้องกู้
อืม
เอาตัวนี้เลยเนี่ย
ฟังปู่ฤาษีพูดก่อน
อันนี้กันมาจากใจเลยนะเนี่ยพูดแบบบริสุทธิ์
ครับผม
แล้วพี่น้องได้หลายก็ได้เอง
มา
ปู่บอกไปขอส่วนแบ่ง
พิจารณาเอาเนาะปู
พิจารณาเอาไม่ให้หลง
เอาวันนี้มีทูบด้วยเดี๋ยวอีกสัก
ครับผม
ไม่ได้มอมเมา
ครู่สายบุญจุด เป็นไงไหมเห็นไป
เห็นศูนย์ขึ้นมาแล้วแต่ว่า
เอาจังๆละพี่น้อง
ผู้ใดจุดธูปล่ะ
การจังเป็นหยัง
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ฮะ โอ้มีธูปพร้อมบัดนี้
เอา เนาะโชว์
ถูกแม่ถูกวันนั้นนะ
แม่
เอา
เป็นเลขสี่คือจังไดนี่ล่ะอยู่กลาง
เนาะก็คือโอ้ดำมือเกือกพี่น้องเห็นชัดบ่
เห็นแล้ว
เดี๋ยวก็รอเลขธูป
เนาะตัวหนังสือสีแดงด้วย เนาะ
เอาสองเก่าพี่น้องตัวเดิมตัวเดิมนี่
เอา ตัวเดิมตัวเดิม
ตัวเดิมตัวเดิม ตอนมือส่งเลยพี่น้อง นี่ตัวเดิมตัวเดิม
ทั้งปูทั้งยาที่มือน่ะเพิ่นมาให้
เอาทั้งปูทั้งยาสรุปแล้วนี่สรุปแล้วนี่
เนาะ เอาเฮงๆเรื่อยๆปังๆทุกคู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเห็นไหม
ที่ว่าบวงสรวงมันต่างหาก